ผมจะมาสอนการหาดาบ3เล่มนี้นะ เป็นดาบของบอสอีเวนต์ทะเลของโลก3นะ ซึ่งดาบแรกเลยจะเป็นดาบอันนี้ ดาบคู่สั้นนะ ดาบคู่สั้นเนี่ยสามารถหาได้จากการตีบอสมังกรนะ นี่ตัวนี้เลย ส่วนอันนี้วิธีการหา คือต้องตีปูนะ เป็นปู <laughs> จริงๆอ่ะ เป็นขวานปูอ่ะ ส่วนชิ้นต่อมาจะเป็นดาบของตัวนี้นะ ดาบอันนี้ ดาบอันนี้ ดาบอันนี้เนี่ยสามารถ drop ได้จากมังกร จะบอกมันมังกรหรือว่าอะไรก็ไม่ได้อะมันไม่รู้มันเป็นตัวอะไรอ่ะ แต่มันคาบเอาไว้ที่ดาบ เอ้ย มันเอาไว้คาบเอาไว้ที่ปากอ่ะ ก็ถ้าเกิดใครคิดว่ามัน drop ยากเกินไป หรือว่าหาไม่ได้สักที ให้คุณไปตีมังกรสัก10ตัวนะ มังกรทะเลนะ ไม่ใช่มังกรไคโด มังกรทะเลนะ ไอ้มังกรตัวนี้ มังกรตัวนี้ นี่ตัวนี้เลย ถ้าเกิดคุณตีครบ10ตัวแล้ว ไอ้ตรงจุดนี้จะเปิด นี่ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปนะ ตามผมมาเลย นั่นเกาะตรงนั้นเลย ตัดภาพไปเลยนะ ฮึบ หลังจากที่คุณมาที่เกาะ ไอ้ที่ผมบอกแล้ว ให้คุณตามผมมานะ นี่ตรงนี้เลย ถ้าคุณฆ่าครบ10ตัวแล้ว มันจะปลดล็อกอันนี้ให้คุณนะ คุณสามารถเอาของที่ drop จากบอสทะเลต่างๆ มา craft เป็นของที่คุณต้องการได้ แค่ <laughs> นี้เอง ขอบคุณที่รับชมนะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ท้ายคลิปนี้ผมจะมาประกาศว่าวันที่ 25 นี้จะมีผู้ติดตามของผมประมาณ 3 คน ที่ใส่ชื่อเข้ามาในคอมเมนต์ก่อน จะสามารถลุ้นรับของรางวัล 3 อย่างนี้นะ 1. เรือเติม 2. Legacy Post 3. ดาบโยรุ ก็ใครที่ใส่ชื่อมาก่อน 3 คนแรกจะได้ของรางวัล 3 อย่างนี้ไปนะ แต่ได้คนละอย่างนะ แล้วก็ต้องสุ่มลุ้นดวงด้วยว่าจะได้หรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย